ภรรยาทำหมันถาวรนะคะ แล้วปล่อยในทุกครั้งตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะมีโอกาสท้องอีกหรือเปล่า หรือจะอันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายแน่นอน คืออันตรายเนี่ยหมายถึงว่าอันตรายต่ออะไรแบบว่าทำหมันแล้วมีเซ็กส์ปล่อยในเนี่ยไม่อันตรายนะคะ
อืม
แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะท้องไหม ต้องบอกว่าการทำหมันเนี่ยมันก็คือเป็นการคุมกำเนิดที่ถือว่าดีที่สุดละกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าผู้หญิงที่ทำหมัน หนึ่งพัน คนนะคะ มีโอกาสที่จะท้องหลังทำหมันเนี่ยสามคน
ค่ะ
อันนี้คือเป็นสถิติแบบทางการแพทย์เลยนะ
อา
ทุกครั้งที่หมอจะทำหมันให้คนไข้ก็จะมีการอธิบายอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีโอกาสที่หมอตัดท่อนำไข่ไปแล้ว แต่ท่อนำไข่อะค่ะ ที่มันถูกตัดไปอะมันมาเชื่อมกันเอง
อาค่ะ
มาเชื่อมกันเองนึกออกไหม แล้วมันก็ทำให้มีแบบว่าเออไข่มาแบบผสมผสมกับตัวอสุจิได้ แล้วก็ท้องได้เหมือนกัน แต่โอกาสน้อยค่ะ อย่างที่บอกก็คือ
อืม
ทำหมัน หนึ่งพัน คนมีโอกาสที่จะท้องหลังทำหมันเนี่ยสามคนนะคะ แต่น้อยมากๆเลยนะ คือน้อยมากๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถามว่ามีโอกาสที่จะท้องไหม มีแต่น้อยนะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้อยมาก ๆ ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าก็ค
น้อยมากๆด้วยใช่น้อยกว่าวิธีอื่น
่อนข้าง ค เอ่อค่อนข้างจะสบายใจได้แหละ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร